ธุรกิจครอบครัวแพนเค้กจับมือสามีพี่หมีลุยผลิตรายการเที่ยวตามแพนเจาะลึก unseen ทั่วไทย เรื่องราวดีๆ มีทุกวัน นางเอกตัวแม่ซูเปอร์โมเดลแพนเค้กเขมนิจขอลุยธุรกิจสร้างฐานความมั่นคงในชีวิต จับมือสามีสุดที่ love สารวัตรหมี พันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ผลิตรายการท่องเที่ยวในนามบริษัทสตาร์บางกอกจำกัด กับชื่อรายการเก๋ๆจำง่ายตอบโจทย์ในนามรายการเที่ยวตามแพน โดยมีคุณแม่คนเก่ง แม่แผ่มนวลนงจามิกร คุมเข้มอยู่เบื้องหลังการผลิตรายการผสานมือกับโปรดิวเซอร์ประสบการณ์แน่น ก่อย่า สุดพิศกร อุณหพิพัฒน์ขยี้ทุกความสนุกจัดเต็มความบันเทิงแบบตัวตนของสาวแพนเค้กทุกแง่มุมไลฟ์สไตล์ของตัวเธอ รายการเที่ยวตามแพนจะเริ่มออกอากาศตอนแรกในวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทาง True ไอ ดี และ YouTube Channel ของ Star Bangkok ประเดิมเทปแรกพาไปเที่ยวแบบ unseen ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ค่ะพี่แพนคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะได้เลิกดีบวงสรวงแล้ว
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เอ่อเอ่อเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ วันนี้ได้บวงสรวงค่ะ เป็นรายการใหม่ชื่อว่าเที่ยวตามแพนค่ะ ก็เป็นรายการที่เนี่ยแหละค่ะ เกิดจากครอบครัวของเราจากการเดินทางของเรากันเอ่อในประเทศที่เยอะๆ ทั้งไปเที่ยวทั้งไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเกิดไอเดียว่าเออจริงๆ ถ้าเราได้ได้นำเสนอมุมนี้หรือได้บอกต่อในมุมนี้ที่บางทีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยเห็นบางที่มัน unseen จริงๆ ไม่ใช่ unseen ที่เหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันยังมีความ
มีวัฒนธรรมมี
สวยงามอามี
มี
วัฒนธรรมมีความ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
เป็นไทยที่ซ่อนอยู่ที่
เออ
ใช
เรา
่
เราไปเห็นแล้วเราปรากฏว่า ทำไมคนส่วนใหญ่ทั้งของของของเราเนี่ย หรือว่าต่างชาติก็ตามเนี่ย เขาไม่ได้
ไม่เคยเห็นแน่
ไม่ได้เห็นไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่เคยได้สัมผัสว่า อ่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นประวัติศาสตร์ มันเป็นวัฒนธรรมไทยที่บางครั้งเราอาจจะมองข้ามไป คือไม่ได้ถูกลืม แต่เพียงแค่ถูกมองข้าม
อา
เราเลยอยากจะหยิบตรงนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือที่มาของความเป็นไทย มันเป็นยังไง
เป็นเสน่ห์เล็ก ๆ น้อย ๆเนาะใน
ใช
ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละชุมชน
่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีความแตกต่างกันตามวัฒนธรรมของเขาตามประเพณีของเขาที่แตกต่างกัน เราก็เลยอยากจะดึงความสวยงามพวกนี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็นครับ
ค่ะ ค่ะ แม่ว่าไงคะ?
อืม ใช่ค่ะ แม่ก็ เอ่อ คอยเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนใหญ่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นหลักใหญ่ ๆ ให้ลูก ๆ ในช่วงเวลานี้นะคะ อะไรที่ลูกเห็นว่าดี แม่ก็ว่าดี แต่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตามที่เป็นของคนไทยเราเนี่ยนะคะ เรายิ่งจะต้องตอกย้ำให้ทั้งคนไทย แล้วก็คนต่างชาติเนี่ยได้เห็นในมุมที่เขาไม่เคยเห็นเนาะ
อืม
อย่างที่พี่หมีบอกไป
อย่างชื่อรายการอะครับ
ค่ะ
มันมายังไง
ค่ะ
คือ คือชื่อคือติดหูเลย
รายการเที่ยวตามแพน เพราะว่า แพนอะเวลาไปทำงานก็มีโอกาสได้เที่ยวด้วย
เที่ยวไปด้วย
เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะใช้ชื่ออะไรดีที่จะเหมาะสมที่แบบว่าฟังดูแล้วให้มันเป็นตัวตนของเขาที่สุดก็เลยเป็นเที่ยวตามแพนครับ
ง่าย ๆอืม
อืมก็
แสดงว่าพี่หมีตั้งเองหรือว่ายังไง
ช่วยกัน เราช่วยกันคิด เราช่วย เราช่วยกันทุกคนเราช่วยกันคิดขึ้นมาครับ
อืม
ในฐานะโปรดิวเซอร์เราทำงานหนักไหมครับเพราะรายการเที่ยวมันก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะ
<chuckles>
ในฐานะโปรดิวเซอร์คือต้องบอกว่าได้ direction มาจากทางครอบครัวนี้ก่อนค่ะ แล้วก็
ถึงไหม
เอ่อส่วนคอนเซปต์ในรายการเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วก็ดึงความเป็นตัวตนของคุณแพนเค้กออกมาค่ะ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกาย การท่องเที่ยว ภาษาทุกอย่าง การ react ทุกอย่างในในรายการนะคะ คือชีวิตจริงของแพน ซึ่งคิดว่าหลาย ๆ คนอ่ะอาจจะไม่เคยได้เห็น และก็คือจะได้เห็นในในรายการเนี้ยเป็นแบบครั้งแรกอะไรเงี้ยทุกอย่างแบบเป็นตัวตนของเขาจริงๆเงี้ยค่ะ แล้วก็ความสนุกที่ที่บางคนอาจจะเห็นว่าแพนเป็นภาพสวยๆ แต่จริงๆแล้วแพนก็ยังมีมุมสนุกตลกฮาไลฟ์สไตล์ของแพนเนี้ยค่ะ ก็เลยอยากฝากติดตาม คิดว่าทุกคนดูแล้วน่าจะประทับใจ
อืมอย่างสถานที่ท่องเที่ยวล่ะครับที่เราจะเลือกไป
ค่ะ ค่ะ
เลือกไหน
เอ่อ เราก็เลือกจากหลากหลายจังหวัดเนาะ ที่เรา
ใช่ค่ะ
ที่เราได้คุยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ ให้คุณกอบอกนิดหนึ่งว่าที่เราเลือกเพราะว่าจากตรงไหนบ้างคะ
อ่าในซีซั่นเนี้ยค่ะ ที่เราเลือกคือเราเลือกจากชุมชนยนต์วิถีค่ะ เป็นชุมชนที่ต้นแบบแต่ละจังหวัดเนี้ยค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักที่เขาได้รางวัลมาแล้วเขาพัฒนาชุมชนมากว่าที่เขาจะได้เป็นรางวัลชุมชนต้นแบบชุมชนยนต์วิถีระดับจังหวัดเนี้ยค่ะ มันเขาผ่านอะไรมาบ้างแล้วสิ่งที่อันนี้ต้องขอบคุณทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้วยค่ะที่ที่เขาเกิดไอเดียนี้เหมือนกันที่ว่าพอเขามาปักกับทางทางทางเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็เลยแบบว่าเอออยากให้ให้ให้ทางทางเนี้ยทางแพนแล้วก็พี่หมีอะค่ะเป็น iconic นำการท่องเที่ยว ซึ่งซึ่งบางชุมชนที่เราได้มีโอกาสไปถ่ายทำแล้วจริงๆแล้วเขาเองมีการโปรโมทลงเพจของเขาอย่างเงี้ยค่ะโปรโมทว่าแพนมานู่นนี่นั่นแล้วก็คือเขาเองเขาก็ยิง ad ค่ะเขาก็
อืมช่วยต่อยอด
คนชาวบ้านเขาก็คนไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเที่ยวตามแพนจริงๆเงี้ยค่ะก็เลยเกิดความรู้สึกประทับใจเหมือนกันค่ะ
ในเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆคือพี่แพนเป็นคนเสนอแต่ละที่ไหมคะสถานที่
มีส่วนช่วยกันคิดค่ะว่าว่าจะไปที่ไหนจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างทุกอย่างแพนและพี่หมีมีส่วนทุกทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าแม้กระทั่งวันนี้กิจกรรมนี้แพนกับพี่หมีดูทุกอย่างค่ะ
อย่าง
ทุกรายละเอียด
อย่าง อี พี แรกอะครับจะเป็นที่ไหนบอกได้ยังครับที่จะเปิดตัวมา
อีพีแรกจะเป็นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ส่วนความสนุกความน่ารักของชุมชน ชุมชนนี้เราต้องไปดูเอง
ต้องไปดูเอง <laughs>
ค่ะ
มันมีความมันมีมันมีความแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบเขาเรียกอะไรนะกระโป๊ะกระป๊าบอยู่ในนั้น
ใช่
แล้วมีความแบบความบ้าๆบอๆของเราสองคน แล้วก็มีความเฮฮาอะไรต่างๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็คิดออกมาจากพวกเราแล้วก็ถูกกลั่นถูกเคาะถูกมองว่าอันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมโดยคุณแม่ครับ
ใช่
ในทุก อี พี จะต้องมีทั้งพี่หมีแล้วก็คุณแม่ไหม
เป็นการมัดมือชกว่า
เอ
เมื่อคิดแล้วจะต้อง
อ
จะต้องไป เอ่อร่วมเนาะไปร่วมรายการด้วยกัน
ไปแพ็ครวมกันเออ
คือเหมือนเป็นรายการของครอบครัวจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็เราก็ได้ ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ ได้ใส่ชุดในสิ่งที่เรา คืออยากใส่ว่าเราเห็นเหมาะควรยังไง เข้าวัด อะ เราก็ใส่ผ้านุ่ง ผ้าไทย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อเหนืออะไรไป หรือพออยากจะเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยน คุณโปรดิวเซอร์เขาก็ไม่ว่าอะไรดีจังเลย เลยบอกว่า เออ นี่ตามใจมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ได้ฟีลเหมือนกับว่าเราเองได้มีโอกาสไปเที่ยวจริง ๆ แล้วก็
ได้ดิไซน์ทุกอย่าง
เอ่อ ได้ดีไซน์อยากจะถ่ายรูปมุมไหน เก็บภาพตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการโพสต์เพื่อให้ เผื่อว่าแฟน ๆ ที่ดูหรือคน คุณผู้ชมที่ดูอาจจะอยากไปโพสต์มุมนี้ตามสถานที่อย่างที่เราได้ไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ล่ะครับพอได้มาทำรายการรู้สึกว่ามันสนุกไหมครับ
โมมีความสุขมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า พวกเราทั้งครอบครัวนะ ไม่ใช่เฉพาะแค่เรานะ น้องพัตเตอร์เอง มิกกี้เองเนี่ยก็ได้มีส่วนในการ เอ่อ เขาเรียกระดมเนาะ ความคิดทั้งทุกอย่างเลยนะคะ
Brainstorm กัน
แล้วก็เราก็มี Produce คนเก่งของเรา ซึ่งทำงานกันมานานมากเนี่ย กอย่าก็เป็นคนเสนอเข้ามาหมด ใช่ไหม เอาอะไรเนาะ material มาให้เราหมดเลยนะ แล้วพวกเราก็ว่าอันนี้โอ โอ ไม่โอ ไม่โอ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วกอย่าก็ให้ความสำคัญเนี่ย น้องก้องเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวเราอย่างมากนะคะ ให้ทุกคนได้มีบทบาทแสดงความคิดเห็นทุกอย่างนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือพี่หมีเนี่ยแหละค่ะ พี่หมีเขาจะเป็นคนตบทุกเรื่องราวให้พวกเราเป็นคนเคาะหมด หรือว่า อี พี นี้ตัดมาเสร็จแล้วเป็นยังไงเนี่ย แม่บอกว่าถามพี่หมีเลย ถ้าพี่หมีว่าผ่านก็คือผ่านเนาะ
พี่หมีเป็นคน recheck เองเลยเหรอครับ
ใช่
ตรวจงานค่ะ
ใช่
ตรวจ
ใช
ตรวจ
แม้กระทั่ง
่
งานเองเลยค่ะ
หน้ากองพี่หมีไปดูเลยค่ะ insert ว่าเราจะไปร้านไหนเราจะทำอะไรเราจะไปชุมชนไหนพี่หมี
เออ
ไปก่อนทีมงานด้วยค่ะ
เออ
ใช่
แบบนี้คือเรียกว่าเป็นมากกว่าพิธีกรใช่ไหมคะพี่
ใช่
เป็น
อ๋อผมไม่ได้เป็น
เออ
ทุกอย่าง
พิธีกร
พี่กรณ์พี่แพน
อ๋อ
ไม่ได้เป็นคือ
เป็นเป็นทุก
เป็นนะ
ทั้ง
ตำแหน่ง
เป็น
ทั้ง
อ๋อเป็นทุกตำแหน่งของรายการ
ตำแหน่ง
ก็คือเบสในรายการ
เป็นช่างภาพด้วย เออ เป็นช่างภาพด้วย
คือเราดูถึงขั้นขนาดว่าก็คือ ทุกคนจะต้อง ทานข้าวให้อิ่มเราดูขนาดนั้นเลยเราดูขนาดนั้นว่าแบบก่อนจะย้ายจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองอะไรต่างๆเราดูรายละเอียดหมดแล้วก็ต้องดูแล้วคือเราต้องเอาความเป็นธรรมชาติของวิถี ตรงนั้นขึ้นมาด้วยครับ
เห็นว่าเปิดตัวมา feedback ดีมากสปอนเซอร์อะไรเต็มเยอะจริงๆครับ
โอ้ยเราเปิดรับเรื่อยๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
หาให้อีกนะ
อย่างที่ถ่ายมาครับเรามีความประทับใจกับชุมชนไหนบ้าง
<chuckles>
คือจริงๆแล้วมีความประทับใจทุกชุมชนทุกทุกทุกชุมชนมีความน่ารักมีเสน่ห์มีทุกสิ่งอย่างแล้วสิ่งที่เราเจอก็คือว่าทุกชุมชนเนี่ย
มีเสน่ห์อืม ของเขา
เอ่อเขามีความยิ้มแย้มแจ่มใสและเขายังคง อนุรักษ์เราไปเจอครอบครัวหนึ่งแกออกมาขายขายขนมจีนใช่ไหมฮะ และสิ่งที่แกทำคือทุกวันเสาร์ตลาดเนี่ยจะมีทุกวันเสาร์และทุกวันเสาร์เนี่ย สิ่งที่แกทำคือใส่ผ้าไทย
อืม
ใส่ชุดไทยออกมาทุกวันเสาร์ใครจะแต่งตัวไงไม่รู้แต่ครอบครัวนี้ฉันจะใส่แบบนี้ฉันจะทำแบบนี้แล้วก็ไปเจออีกชุมชนหนึ่งเอ่อ
แต่ฉันจะใส่เออ
ทั้งตลาดเลยครับทั้งตลาดตลาดใหญ่มากทั้งตลาดแต่ทุกคนใส่สีเหลืองทั้งตลาดมันเป็นสิ่งที่เราประทับใจแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะเออ
รายละเอียดเล็กน้อยๆนะแต่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือวิถีชีวิตคนไทยจริงๆ
อืม
อาจจะได้ดูกันฝากหน่อยครับจะดูกันเมื่อไหร่แล้วก็ทางช่องทางไหนครับ
ค่ะ
อา พี่แพนฝากนะคะ
อ่ะให้โปรดิวเซอร์เราฝากก่อน
ได้ค่ะก็ <laughs>
เอาพี่แพน
ก็ฝากติดตามรายการเที่ยวตามแพนค่ะรายการนี้ทุกคนมีส่วนในการร่วมแล้วก็คือความตั้งใจเรียกว่าเกินร้อยดีกว่าค่ะแล้วก็ฝากติดตามทาง True ไอ ดี ค่ะเริ่มออกอากาศ อี พี แรกวันเสาร์ที่เก้าธันวาคมเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาค่ะแล้วก็มีทาง YouTube Star Bangkok แล้วก็แพนเค้กเข็ม Official ค่ะ
ค่ะ
ฝาก
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะรายการเที่ยวตามแพนค่ะก็อยากให้ทุกคนเที่ยวไปพร้อมๆกันนะคะเพราะแพนเชื่อว่าเรายังมีสถานที่ที่สวยงามมีวัฒนธรรมที่งดงามและมีผู้คนที่น่ารักที่เรามีมุมเล็กๆน้อยๆที่มีเสน่ห์เนี่ยที่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเราจะมาพาไปเที่ยวด้วยกันนะคะก็ตามไปด้วยกันกับเที่ยวตามแพนค่ะ